จะนั่ง จะนั่ง ปู่จะนั่งแล้ว จะนั่งแล้ว หลานจะนั่งแล้วปู่ เออ นั่งแล้ว นั่งแล้ว นั่งแล้วเนี่ย มาดูสิ มาดูสิ เจ้ากลมจะนั่งแล้วครับ ปู่มาดูดิ เนี่ย นั่งแล้วเนี่ย เอ๊ะ เก่งลูก เก่ง เก่ง เก่งครับ เก่ง เจ้ากลมเก่งเลยครับ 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 เอ๊ะ นั่งแล้ว เจ้ากลมนั่งแล้วครับ นั่งพับเพียบเลยครับ มา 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 เจ้ากลมนั่งแล้ว เจ้ากลมนั่งแล้ว เจ้ากลมนั่งแล้ว
นั่งแล้วเหรอคะ
นี่ นี่ นั่งแล้ว นั่งเนี่ย เออ พยายาม พยายาม พยายาม
เก่งจังเลย
พยายาม พยายามครับ เออ เก่งครับ เก่ง เมื่อยยัง เมื่อยยังลูก เมื่อยยัง
นั่งได้แล้ว
เมื่อยยังครับ เมื่อยยัง
เก่งมาก
เมื่อยยังลูก เมื่อยยังครับ เมื่อยยังลูก เออ นั่งได้แล้วเนี่ย หือ หือ ตอนนี้นั่งหมอบเหมือนไปวัดอยู่ <laughs> เออ เก่งลูกเก่ง อุ้ย อุ้ย เอาพยุงขึ้น พยุงขึ้นลูก พยุงขึ้น เอาพยุงตัวขึ้น เจ้ากลม ครับ ครับ เก่งลูก เก่ง เก่ง เก่งครับ เก่ง เก่งลูก เออ เก่ง เก่งลูก เก่ง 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 ว้า ว้า เอ้ย คนเก่ง คนเก่ง ปึ๊บ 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 เอานั่งเลย นั่งเลย